เรียนเฉพาะ
สวัสดีจ้าครูน้อย101จ้ามื้อนี้โรงเรียนบ้านหนองห้าง
12 คู่ ด้านหน้าก็พอนะครับ
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก็จะมี พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 นะคะ ซักซ้อมอยู่จ้า บรรยากาศยังไม่เป็นทางการ
จัดน้องเสร็จแล้วก็นั่งประจำที่ของตัวเองเลยนะครับม.2 ไม่ไหวเลยลูก ผู้ชายม.2 ผู้หญิงม.2 ครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง เคารพ อภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิด
ไม่ใส่
แล้วก็ขยับขึ้นมาเลยนะคะเดินเข่าขยับขึ้นมาเลยสำหรับชั้นอนุบาล3นะคะเด็กชายธนวัฒน์พอใจและเด็กหญิงณมิตาบุญมุ้ยค่ะ มาเลยค่ะป.1 ป.1 นะคะป.1 นะคะเป็นตัวแทนถือพานนะคะเด็กชายณรงค์ศักดิ์คำพากุล และเด็กหญิง ทิตาพรอยู่มั่นค่ะ เดินเข่าขยับขึ้นมาเลยนะคะตัวแทนถือพาน
ทำไมคือเลขใหญ่ เลขใหญ่
อนุบาล2อันนี้พี่ประธานนะคะประธานอันนี้อนุบาล2
คนหล่อกับคนสวย
ตรงนี้จะเป็นพานของอนุบาล3แล้วก็
ถือมาเดินเข่ามาลูก เดินมาเลยค่ะทางโน้นลูก
ป .1 นะคะ
มาหาคุณครูชัยพัฒน์เดินมาค่ะ คุณครูนุ่นก็ไหว้นำ <laughs> วางตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ป .2 รอค่ะป .2 ก็จะเป็นเด็กชายธีรธรนอกและเด็กหญิงนัชชารีพิสาลีค่ะ
รอพี่เขาก่อนรอพี่เขาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไหว้รอพี่เขาก่อนรอป.1ก่อน รอป.1ก่อนยืนขึ้น ยืนขึ้น ถอนสายบัวลูกเอาโค้งคำนับเอาเร็ว
ถอนสายบัวลูกถอนสายบัวหนึ่งสอง
เอาหนึ่งเดินเข่ามา เดินเข่าทีนี้ เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนลูก ตรงนี้กับตรงนี้หยุดก่อน
หนูวางให้ตรงพอลูก หนูวางให้ตรงพอ อันนี้ลูกนี่อันนี้ลูก เอาวางพานครับวางพานลง
ไปต่อเลยนะคะ
ป.3
ต่อไปป.4 ยืนเลยนะคะ
ป .3 กับป .4
ป.4 ตัวแทนถือพานนะคะเด็กชายภัทราวุฒิแสงเพ็งและเด็กหญิงพิพัฒน์พรวามหันค่ะ
รอก่อนนะลูกนะรอ
ตัวแทนถือพานลงมาแล้วก็ไปต่อแถวนะคะ
เคารพเคารพหนึ่งสองสาม เดินเข่าลูก
ป.5 ค่ะลุกเลยค่ะ มัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะเด็กชายดวงตะการศิลาลักษณ์และเด็กหญิงมีนาพรหมตระกูลค่ะมาในธีมนะคะพานกินได้นะคะมีป๊อกกี้มีแก๊ปมีเบงเบงแช่เย็นด้วย น้องๆเดินเข่าขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะเดินเข่าขึ้นมานะคะ
ส่วนด้านในนะครับ ก็ดูแถวตัวเองนะลูก
งามมากนะคะมีใบตองมีดอกไม้ครบ
ปไหนลูกเนี่ยป .4
นะคะ แล้วก็เราจะเห็นนะคะความสร้างสรรค์ของแต่ละชั้น นะคะมีลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ด้วยนะคะ ชั้นม.1 ค่ะมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะเด็กชายจิระเดชชัยดีและเด็กหญิงวิมลสิริชินผู้วงค่ะ เสียง FC เยอะมากนะคะ
เดี๋ยวมาเพื่อนมาลูกมาเพื่อนมา
อันนี้ป.6เนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็น
โอ้ป .6
Colorful นะคะ FC เยอะมาก ตรงนี้มาในธีม Colorful ประดับด้วยหญ้าแพรกนะคะ
ด้านแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับคุณนุ่ม
ก็ตาแมว
ดูกันเนาะใครผู้บ่าวผู้สาวมาถือพานด้วยกัน
คุณไข่มุก
แมน
นะครับครูมองอยู่นะครับ
เขาจับผู้บ่าวผู้สาวมาถือพานด้วยกัน
อ่ะดูแถวตัวเองครับดูแถวผู้ชายแถวตรงคุณเฟรมนะครับคุณ ข้างๆคุณต่อ บอกเพื่อนหน่อยครับคุณต่อ ป.2 ป.3 ครับ นั่งดีๆ
นักเรียนมาดี ตั้งแต่อนุบาล2ถึงม.3 เลยทีเดียว ในการแสดงออกในวันนี้นะคะ คุณครูจะต้องสอนนักเรียนมาตั้งแต่ห้อง จนมาถึงบริเวณที่ซ้อม คุณครูที่ซักซ้อมคุณครูที่รับผิดชอบโครงการ จะต้องฝึกอย่างไรให้นักเรียนได้ปฏิบัติได้เยี่ยงนี้ ปีนี้ไม่มีนักเรียนที่เป็นตัวแทนถือพานมากราบแล้วก็แบมือสักคนเลย มีแต่กราบแบบไม่แบมือซึ่งถูกต้อง
คุณครูนุ่น วันนี้ห้ามด่านะคะวันนี้วันครูนะคะ
ตามลักษณะการกราบสมกับ ที่เรามีครูเด็กสังคม 2คนในโรงเรียนของเรา
วันนี้ห้ามดื้อนะคะนักเรียน อย่าดื้อนะ อนุบาล
นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ขอชื่นชมคุณครูที่สุดเลยนะคะเพราะว่า
อนุบาลอย่าดื้อนะคะ
ลำพังนักเรียนคงจะไม่สามารถที่จะ
อย่าดื้อนะ
ทำได้ถ้าไม่มีครูสอน
ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง
นักเรียนคะ สิ่งที่ประกอบในวันนี้ก็คือหญ้าแพรกข้าวตอกดอกมะเขือ แล้วก็
ผู้อำนวยการกำลังให้
ดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ของการไหว้ครู
โอวาทแก่นักเรียนอยู่ค่ะ
หญ้าแพรกก็จะเป็นการสื่อถึง อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนสุภาพเรียบร้อย
เบล
เหมือนมะเขือที่โน้มลงและดอกงอกงามได้อย่างรวดเร็ว
น้องครีม จริงใจ เงินหลายค่ะ
อันนี้คือดอกมะเขือ
แพรวาแพรวาคะนั่งสวยๆค่ะ
ข้าวตอกนักเรียนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักข้าวตอกข้าวตอกก็คือข้าวสารเราไปคั่วกับไฟแล้วก็จะแตกออกเป็นข้าวตอก เป็นการสื่อถึงความรู้ที่แตกฉานเพิ่มพูนอย่างรวดเร็วพอถูกความร้อนปุ๊บจะแตกปุ๊บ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 อันนั้นคือข้าวตอก เหมือนลักษณะของข้าวสารเปรียบได้กับการที่ครูคั่วนักเรียน คนใดคนหนึ่งคั่วเคี่ยวเข็นว่าสู่ทุกๆคนขอบคุณมากค่ะ
ผอ. กำลังให้พร นักเรียนค่ะ เออไม่ได้พรเนอะนี่เรียนปึกเนอะไม่รับพรจากท่านผอ.
นักเรียนทั้งหมดนิ่ง เป็นทีม แถวคุณนะครับยังไม่เต็มแถวเลยนะ
นิ่งนะคะนิ่ง
เตรียมตัวขึ้นครับ นักเรียนทั้งหมดลุก
ยืนค่ะยืน stand up please เออ อยู่ในแถวตรงหน่อยนะคะแถวตัวเองค่ะ อ่ะ
ช่วยดูแลนักเรียนช่วยดูแลเรา จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับมาขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ปรบมือดังๆดังกว่านี้ ข้างหลังไม่มีมือเหรอครับ
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า
ดังกว่านี้หน่อย ดังกว่านี้อีก
ครูน้อย101จ้า bye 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 หน่อย bye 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 bye.
ขอบคุณครับ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือ